สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ฮะผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมอยู่ในตัวเมืองจังหวัดปทุมธานีนี่เองนะครับอ่าวันนี้ครับผมจะพามาชมกับคันนี้นะครับ เป็น Next Gen นั่นเองนะครับผม Next Gen เกียร์ธรรมดานะครับผมกับคันนี้ราคาค่าตัวที่ แปดแปดเก้า นะครับผมนี่ฮะเป็นไงบ้างครับ กับสไตล์การแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมทุกคนนะไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddy อีกแล้วนะครับผม ผมพามาชมคันนี้ครับ กับคันนี้นะครับผมเป็น Ford Next Gen นะครับผม Ford Next Gen นะครับ ที่เราขายกันณตอนนี้นะครับผมราคา แปดแปดเก้า แค่นั้นเองนะครับผมนี่ฮะกับสไตล์การแต่งรถโหดๆแบบนี้ พร้อมไฟ daytime แบบนี้นะครับผมแล้วก็กระจังหน้าของเขาสไตล์แบบอเมริกันนะครับผม Ford F O R D แต่งสไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมไฟหรี่สามจุดนะครับผมนี่ฮะพร้อมไฟหรี่สามจุดสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็คันนี้นะครับผมลูกค้านะฮะติดตั้งในส่วนของนี่ฮะสกู๊ปบนสีน้ำเงินรูปแรดแบบนี้นะครับผมทรงฟิตรูปแรดแบบนี้นะฮะนี่เลยฮะ เป็นไงกันบ้างครับหล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ รถก็เพิ่งจะแต่งเสร็จนะผมเราก็มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับหล่อๆแบบนี้นะฮะนี่เลย โอ้โหพื้นสีน้ำเงินรถก็สีน้ำเงินนะครับผมเป็นไงบ้างฮะทุกคนฮะแล้วก็คันนี้นะครับผมลูกค้าได้เพิ่มของในส่วนของออปชันมาให้นะก็เป็นนี่ฮะลูกค้าติดตั้งในส่วนของอ่า อ่าอะไรนะเซ็นเซอร์หน้านะครับผมนี่ฮะเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมดนะครับผมรถคันนี้ได้แต่งติดติดตั้งในส่วนของออปชันเพิ่มเติมได้นะอ่ะบางคนไม่ทราบนะครับผมรถนะฮะเราสามารถติดตั้งออปชันเพิ่มได้ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับผมแล้วก็พวกเตือนออกนอกเลนนะครับผมเราสามารถ ที่ติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมออปชันตรงนี้นะฮะโอเคฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจัดมาในชุดของครอบไฟเลี้ยวอ่าครอบไฟหน้านะครับผมนี่เลยฮะเป็นดำด้านนะครับผมนี่ฮะ สวยๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผม ไฟหน้าของเขานะตัวนี้นะจะเป็นในส่วนของหลอดหลอดไฟเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ ไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของหลอดฮาโลเจนนะครับผมนี่ฮะ อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะครับก็จะมีจัดมาในชุดของคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับผมคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะแบบมีหมุดนั่นเองครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็คันนี้นะครับผมลูกค้าเนี่ยจัดมาในชุดของล้อขอบยี่สิบนะฮะลบสี่สิบสี่นะครับคันนี้นะฮะ ยางสามสิบสามนะครับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองครับผมล้อขอบยี่สิบนะสไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับคันนี้เนี่ยยกมาสองนิ้วนะแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะครับ ใส่แต่ชุดยกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะอ่านี่ครับผมพาไปชมนะนี่ฮะ เราใส่ชุดยกมาแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะครับผมปีกนกเดิมนะ อ่าแล้วดูลายยางของเขาจะดูโหดๆนิดนึงนี่ฮะเป็นยางมัดทะเลนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ แล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับผมด้านข้างของเขานะฮะตัวนี้จะเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับผมตรงแก้มเนาะแล้วก็ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับผมจะมีไฟเลี้ยวให้มาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็สีกระจกเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะนี่เลยครับผม นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของบันไดด้านข้างครับผมบันไดด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์แบบออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะฮะนี่เลย นะครับ พร้อมแบบนี้ฮะเบ้ามือเปิดของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็มาถึงด้านหลังเนาะด้านหลังนี่คือคิ้วล้อขนาดหกนิ้วเหมือนกันนะครับผมแบบมีหมุดนะฮะดูล้อบางคนสอบถามว่าล้อยืดไหมนะครับผมนี่ฮะจะล้นออกมาสักนิดนึงครับผมสำหรับด้านข้างแบบนี้นะฮะถ้าเกิดมองด้านข้างแบบนี้นะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะฮะ อ่าในส่วนของนี่ฮะ ราวด้านข้างขอบกระบะนะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่านี่ฮะจุดยึดน็อตต่างๆว่าเวลาเราใส่ roll bar หรือว่าอะไรต่างๆก็มาแกะที่ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับผม ไฟท้ายของเขานะฮะตัวนี้นะจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมไฟท้ายเขาจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะนี่ดูด้านข้างก่อนหล่อๆว่าสูงประมาณไหนนะครับผมโอ้โหดู หล่อบึกบึนเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลย รุ่นนี้เป็นรหัส xlt นะครับผมทุกคนฮะรหัส xlt แล้วก็จะมีในส่วนของไฟไฟเบรกดวงที่สามติดมาให้เรียบร้อยนะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นโลโก้ Ford ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวเห็นชัดแน่นอนนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมีมาในส่วนของอ่ากล้องถอยหลังนั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่ ตัวฝาท้ายกระบะคันนี้นะครับผมเป็นงานปั๊มขึ้นรูปนะครับผมนะฮะจะดูแบบว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้ง shape ของอ่าท้ายกระบะจะสไตล์อเมริกันแบบว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อเมริกาเลยทีเดียวตัวนี้เป็นตูดเป็ดนะครับผมหรือสปอยเลอร์ฝาปิดท้ายนั่นเองครับนี่ฮะดูจะเป็นเหมือนตูดเป็ดนะใจใหญ่ๆขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมด้านล่างนะคันนี้นะครับผมนี่ฮะจะใส่มาในส่วนของ นี่ฮะชุดยกนะครับผมจัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะนี่คันนี้ใส่ในส่วนของตรงเตงมานะครับผมตัวนี้จัดในส่วนของตรงเตงมานะเพื่อดีดตัวรถขึ้นไป การยกรถสามารถยกได้สองแบบก็คือจะใส่ตรงเตงก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ก้อนรองก็ได้นะฮะอยู่ที่ลูกค้า ชอบแบบไหนได้เลยนะครับผมจัดให้ได้เลยนะฮะแบบนี้อ่านี่ครับผมพาชมรอบๆคันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมอ่าที่แตกต่างคือตัวโช้คของเขาเห็นฮะจะอยู่ด้านนอกนะโช้คของเขาจะอยู่ด้านนอกนะฮะหน้าชัสซีเห็นฮะ นี่เลย ด้วยตัวฐานล้อของรถคันนี้นะครับผมจะกว้างกว่าเดิมประมาณห้าสิบ ห้าสิบเซนนะครับผมก็ประมาณเอ่อห้ามิลนั่นแหละเพื่อ ความให้กระบะเนี่ยกว้างขึ้นนะครับผมฐานล้อกว้างขึ้นการขับขี่ที่ smooth ขึ้นเลยต้องเอาโช้คไว้ข้างนอกนะเพิ่มการขับขี่สมรรถนะที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในว่าเป็นไงบ้างครับผมทุกคนฮะ นี่เลยเปิดมานะครับผมแผงประตูของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนสไตล์ด้านหน้าเป็นเหมือนกิวสไตล์ด้านหน้านะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะ นี่เลยฮะ อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่ามือเปิดของเขานะครับผมจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ นี่เลยครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่ฮะ เบาะของเขานะครับผมจะเป็นออก two-tone แบบนี้นะเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะผมจะเป็นในส่วนของแอร์หลังนั่นเองนะครับผมตัวนี้มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะครับบางคนลูกค้าก่อนหน้านี้ถามมาเยอะเลยว่าเออคุณ Eddy มีแอร์หลังหรือยังตัวนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตเนาะเวลาเราเดินทางไกลนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับข้างหน้าละเพราะว่าตัวนี้เราสามารถต่อที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะห้องโดยสารเรากว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าดูนะฮะ โอ้โหค่อนข้างใหญ่ๆเลยทีเดียวนะฮะ เทมาดูด้านหน้าบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับด้านหน้าคันนี้นะครับผมนี่ฮะอ่าไล่จากแผงประตูไปเลยนะครับผมจะเป็นงาน เอ บี เอส อย่างดีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นหนังนะเป็นหนังแล้วก็เดินด้ายคู่แบบนี้สวยๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่มือเปิดนะครับผมบางคนหาไม่เจอนะข้างหน้าตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับผมทุกคนฮะ แล้วก็ ที่ล็อกกระจกตัวนี้นะครับสามารถมีทั้งสองฝั่งเนาะฝั่งโน้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะครับผมก็ ถ้าเกิด เราขับแล้วเราลืมล็อกคนนั่งข้างๆสามารถล็อกได้เลยนะครับผมพร้อมกับนี่ฮะตัวนี้เป็นพับกระจกไฟฟ้านะครับผมต่างๆนะฮะอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดปรับไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าปรับออโต้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปรับไฟสูงไฟต่ำในส่วนของสมมติถ้าเกิดเราบรรทุกของเยอะไฟไปแยงตาคนข้างหน้านะครับผมตัวนี้ก็สามารถปรับลงมาได้นะครับผม นะฮะโอเคตัวนี้นะฮะเป็นรุ่น xlt นะครับผมยังเป็นอ่า ที่ปรับเบาะประมาณนี้เนาะก็ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับไฟฟ้าจะเริ่มตั้งแต่ตัว Wildtrak ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมหรือว่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเบาะ two-tone นะครับผมเบาะ two-tone นะ นี่เลย นี่ฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับตัวนี้จะเกี่ยวกับการควบคุมระบบเครื่องเสียงนะฮะฝั่งซ้ายนะครับผมจะควบคุมเกี่ยวกับ cruise control นะครับผมคำสั่งเสียงต่างๆนะครับผมเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวเตือนออกนอกเลนนะครับผมคือตรงนี้นะก็คือ option เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น push start แล้วจะเป็นรุ่น xlt นะฮะแต่ เอ็กซ์ แอล Plus ยังไม่เป็นนะครับผมโอเค เรากดหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ฮะ อ่านี่นะฮะเดี๋ยวผมพาชมนะ อ่าขึ้นมาข้างบนนะครับผมพาเรากดหนึ่งครั้ง คราวนี้นะครับผมยังเป็นหน้าจอแบบนี้อยู่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้วนะครับหน้าจอขนาดสิบนิ้วเนาะ นี่ฮะภายในของเขาจะเป็นตัวตัววางของแบบนี้นะครับผม นี่เลยอ่านี่ฮะมีที่วางของแบบนี้นะ นี่เลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวชาร์จ wireless ได้ด้วยนะครับผมสามารถชาร์จ wireless ได้ด้วยนะแล้วก็จะมีในส่วนของที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้มาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีการปรับโหมดขับขี่ต่างๆนะครับผมมาให้แล้วเรียบร้อยนะถ้าสมมติเรากดโหมดขับขี่เห็นไหม จะขึ้นโหมดปกติโหมดประหยัดน้ำมันหรือว่าโหมดลากพ่วงนะครับผมตัวนี้จะมีให้ทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีทำงานระบบเกียร์หก speed นั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสบายๆนะฮะสำหรับ แรงม้าแล้วก็แรงบิดคันนี้นะครับผมนี่ฮะแผงแดชบอร์ดค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ อ่านี่ฮะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยครับทุกคนฮะ กับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับผม Eddy นะฮะ ก็อยากได้แบบไหนยังไงนะครับผมทักแชทหรือสอบถามผมเข้ามาได้เลยเนาะกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับว่าอาจจะดูไฟหน้าเขาเห็นไหมฮะจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับผม อ่ายังไงแล้วอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามผมได้เลยนะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นั่นเองนะครับผมหรือว่าเอ่อเพจผมนะครับผมเป็น Eddy Ford Number One นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy Number One นั่นเองนะครับผมยังไง อี พี นี้ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันฮะแล้วอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนนะครับทักแชทหรือสอบถามผมได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหานะครับกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมโอเคฮะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากจริงนะครับผมกับสีน้ำเงินดุๆแบบนี้นะอยากได้แบบไหนทักแชทมาได้เลยครับผม อ่านี่ฮะ